โอเคครับตอนนี้นะครับผมอยู่กันที่ร้านข้าวขาหมูที่หนึ่งนะครับ ลูกค้านะครับสั่งข้าวขาหมูมาทั้งหมด 20 กล่องนะไอส่งกันที่Impact Challenger ด้านหลังนะครับ ไปไม่ได้ต้องห้อย สรุปนะครับไปได้ทั้งหมด 20 กล่องพอดีนะครับ ที่จะให้ดูไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือ ปริมาณของมันเยอะแล้ว ประเด็นสำคัญคือกล่องมันบางมากนะครับ ซ้อนกันถึง 5 ชั้นนะครับ ก็แถวละ 5 ละ 5 นะ 4 แถวก็ 20 กล่องพอดีนะครับ ไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับ ระหว่างทางลืมนึกไปนะครับ ไม่ได้ผูกปากถุงนะ ถ้ามันกระเด็นออกนอกกล่องนะ เรียบร้อยต้องซื้อ